สวัสดีครับ FC แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมยอดวร 99 ไฟ FC และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการโทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา กับ FC คนเลยนะครับ FC คนเลยกับเลขลูกของลูกไส้นะครับ เขียนให้2ตัวหางเดียว งวดวันที่16 ธันวาคม67นะครับ ลูกสิเขียนให้ตัวใดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดขึ้นนี้กับต้นที่ญาติแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ FC และท่านผู้ชมทุกท่านได้ฟังได้รู้ไปนำกัน ทุกๆคลิปนะครับเพิ่นเสียหายมาได้จังไดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ซีแฟนช่องทุกคนนะคะมื่อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข FC คนเลยนะคะ เลขลูกไส้เพิ่นลูกไส้เพิ่นจะเป็นคล้ายๆกันกับน้องแท็กเตอร์นะคะ เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงอายุ9 ขวบนะคะ ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นะคะ แนวทางของเพิ่น มันจะเลขหางเดียวตลอดนะคะเดี๋ยวนนทิยาเท้าความนะคะ เพิ่นบอกว่างวดนั่นให้22เลขออก21นะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาให้51เลขออก61นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้ให้หางเดียวคือเก่านะคะ ให้หางเดียวโคโลคือเก่าจะเป็นตัวใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลยนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
โลจ้า
ว่านี่ขอโทษหลายๆเด้อว่าสิโทรกลับกับแบดเบิร์ดไปรับร้านมาเมิดก็เลยบ่โทรเลย
เข้าห้องน้ำอยู่เมื่อกี้นะแม่
ค่ะ ได้ยินข่าวว่าลูกชายบอกเลขลูกชายนี่ที่ว่าคนที่เพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นอายุได้จักขวบแล้ว
ได้9 ขวบเต็มบ้างวันที่19เดือนพฤศจิกายนนะจ๊ะ
9 ขวบแล้วโอ้เนาะ
จ้ะ
เป็นกรรมพันธุ์หรือจั่งใด
ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งญาติพี่น้องก็บ่เป็นเนี่ยจ้ะ
เฮามีลูกจักคน
หมอเพิ่นว่า หนึ่งในล้านคนที่จะเป็นแบบนี้
คือน้อง
บางครั้งโตแล้ว เนี่ย ก็ค่อยเป็นก็มีอันนี้น้องเขาเป็นมาตั้งแต่ น้อยๆเลยจ้ะ
เป็นตั้งแต่เกิด
แม่นจ้ะ
อืม
จัดไอเทม
คือ ช่วง3 เดือนนี่เพิ่นสิขวมเพิ่นสิค้านเนี่ยเพิ่นขวมแต่เพิ่นบ่ค้านแหมจ้ะ
อืมตั้งแต่น้อยๆเลย เป็นคือน้อง
จ้ะ
อันน้องแท็กเตอร์ที่นนทิยาลงคลิปไปเพิ่นบ่ได้เป็นแต่น้อยเด้เพิ่นเพิ่งมาเป็นตอนอายุ7 ขวบ8ขวบ
จ้ะ จ้ะ
ตอนไปโรงเรียนเพิ่นก็ไปได้อยู่แล้วเพิ่นก็เป็นแล้วเพิ่นก็ไปบ่ได้เลย
จ้ะ
อัน
หมอเพิ่นก็ว่าบางคนก็เป็นแต่น้อยบางคนก็
นั้นเป็น
ไปได้มาได้อยู่ซื่อๆก็เป็นจังซี้
อืม เพิ่นก็
ก็หัวแต่เป็นจังซี้
กล้ามเนื้ออ่อนแรงเพิ่นก็ว่าอ่อนลงทุกมื้อว่าซั่นมื้อนั้นเพิ่นไปที่นนทิยาไป
จ้ะ
แนวทางตัวเลขนี้เพิ่นบอกมาจักงวดแล้วค่ะ
จ้ะ อันงวดที่ออก221หันน้องเขาบอก22เลยอะก็ซื้อตั้งแต่22เนาะ
อืม
คันแม่นเพิ่นคนที่ซื้อเป็นเพิ่นก็สิซื้อขึ้นซื้อลงล่ะวะ
อืมมันออก221เนาะเขาเป็นเด็กน้อย
จ้ะ แต่ที่นี่อัน
22
งวด ที่มันออก61น้องเขาบอก51
อืมแต้มเดียว
มันออก6
บอก51ออก61
จ้ะก็เลยขอเพิ่นใหม่ก็เลยบอกว่า51มันบ่ออกนี่ลูก แม่ขอใหม่ซะ
ค่ะ
เพิ่นว่าโอ้ยว่าซั่นว่า เพิ่นก็เลยเขียนให้41
อืมทุกครั้งนี่
ก็เลยสิคือ
ทุกครั้งนี่สิบอก
จ้ะก็เลยสิ ไอ้หยังก็แม่
คะ ทุกครั้งนี่เพิ่นสิบอกแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่ได้บอกเพิ่นเขียนให้แม่นบ่ค่ะ
แม่นจ้ะ
อ๋อ
เพิ่นเว้าเองว่า เขียนได้บ่ว่าซั่นก็เลยเอาหนังสือให้เพิ่นเขียนให้
อื มอืม
เพิ่นก็เลยเขียน41
อ๋อแสดงว่าเพิ่นเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเพิ่นยังเขียนได้อยู่เนาะ
เขียนได้อยู่จ้ะ
อ๋อ จังน้องแท็ก
เห็นคลิปน้องจ้ะเห็นคลิปน้องแท็กเตอร์แล้วโอ้ยคลิปนี้โตน
ค่ะเพิ่นนั่นน้องแท็กเตอร์เพิ่นนั่นเขียนบ่ค่อยได้ดอกเพราะมือเพิ่นบ่มีแรง อืมเพิ่นเขียนให้ ตัวใดก็ค่ะ
41จ้ะแม่
เขียนให้41แล้วเราสิซื้อจั่งใด
อันลูกว่าลูกซื้อ4151จ้ะ
อืมสิซื้อ4151
จ้ะ
ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งแม่นบ่
จ้ะ
4151ก็บ่แน่เนาะ ซุเที่ยเพิ่นบอกงวดนี้เพิ่นบ่บอกเพิ่นเขียนให้41เพิ่นบ่ได้เขียนเลขเพิ่นบ่ได้เขียนเลขสามตัวแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ บ่จ้ะ
อืมก็บ่แน่ เพิ่นอาจจะให้ปีใหม่ก็ได้
จ้า
ให้แค่สองตัว <laughs> บ่ได้ให้เลขสามตัว ลูกผู้ชายเนาะสรุปมาแนวทางของ FC คนเลยที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เลขของลูกชายเขียนให้คือ41ก็ให้ขึ้นแต้มหนึ่งคือหาหนึ่งนี่เป็นตัวกัน41นี่เป็นตัวเน้นนนทิยาเข้าใจถือบ่ค่ะ
จ้าแม่
เน้น41กันหาหนึ่ง ถ้าลางวดนี่เพิ่นบอกเที่ยเดียวหรือ จะบอกอีกบ่
บอกแค่เดียวจ้ะ อันเวลาถามอีก ก็บอกแล้วเด้เพิ่นก็ว่าจังซี้
เพิ่นรู้เรื่องอยู่เพิ่นจะบ่บอกหลายโตแล้วก็จะบ่บอกหลายรอบ
จ้า จ้า จ้า
แต่บอกมานี่จักงวดแล้ว
ก็ตั้งแต่อัน221นั่นล่ะจ้ะ
สรุปว่าบอกมาสองงวด
จ้ะ
บอกมาสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สามเนาะ
จ้ะ
ให้51ออก61งวดนี้ให้41พี่น้อง FC พิจารณาเด้อค่ะ สรุปว่าFC คนเลยที่ให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้เลขลูกชายเขียนให้41หางเดียว กัน51เน้น41อ้าวให้ FC โชคดีโชคหมานกันแนวทางของ FC คนเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง FC สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC คนเลยนะคะเลขลูกชายเพิ่นนะคะเลขลูกชายเพิ่นจะเป็นคล้ายๆกันกับน้องแท็กเตอร์นะคะเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่ว่าเพิ่นได้9 ขวบนะคะน้องแท็กเตอร์นี่จะอยู่14 ขวบแล้วนะคะ ลูกชายเพิ่นก็เคยส่งไลน์มาให้นนทิยาเบิ่งอยู่เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงคือกันนะคะช่วยเหลือตัวเองบ่ได้นะคะเป็นน่าสงสารนะคะลูกเพิ่นนะคะ สรุปว่าแนวทางของเพิ่นให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้นี่ลูกเพิ่นทุกครั้งเพิ่นจะบอกแต่ว่างวดนี้เพิ่นบ่บอกเพิ่นเขียนให้นะคะ เขียนให้เป็น41นะคะเป็น41เพิ่นก็เลยให้กัน51นะคะตัวเน้นนี่เน้น41ตัวกันกัน51อ้าวสรุปนะคะสรุปในคลิปนี้นะคะในคลิปนี้เป็น แนวทาง ของ FC คนเลยนะคะ FC คนเลย งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะคะเป็นเลขลูกชายเพิ่นเขียนให้นะคะลูกชายเพิ่นเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นคล้ายๆกันกับน้องแท็กเตอร์นะคะอายุ 9 ขวบนะคะให้มา2 งวดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมานี่ให้51ออก61นะคะงวดนั้นให้22เลขออก21นะคะ ของเพิ่นสังเกตดีๆนะคะ มันจะลดแต้ม ให้21ให้22ออก21ให้51 ออก61สำหรับงวดนี้ให้41พ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะ มันจะออก51หรือมันจะออก31กะบ่มีผู้ใดรู้นะคะส่วนโตเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น 41กัน51นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของ FC คนเลยนะคะ
ครับก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่าน คงจะได้ยินฟังแล้วนะครับ ที่นนทยา ได้สรุปเลขของ FC คนเลยนะครับ เด็กลูกไส้นะครับถ้าเราผมถ่ายคลิปนี้คือสรุปครั้งหนึ่งนะครับ FC คนเลย เลขลูกไส้ เขียนใน2ตัวหางเดียว งวดวันที่16ธันวาคม67นะครับ เพิ่นก็เขียนให้41ตัวเดียวนะครับเน้น41ตัวกันเป็น51นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า FC และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมไม่ได้คลิปนี้ขออยู่ที่เพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ